สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้อยู่กันที่งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันหน่อยว่าภายในงานเนี่ยจะมีรถอะไรหรือบูธไหนเนี่ยน่าสนใจบ้างนะครับ งานเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ สาม กรกฎาคม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในงานกันเผื่อสำหรับใครนะครับที่อยากออกรถใหม่หรือว่ามองหารถอยู่เนี่ยเผื่องานนี้จะเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนได้นะครับ ก็เดี๋ยวภายในงานเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับเดี๋ยวมาบูธแรกก่อนเลยนะ มากันที่บูธ Toyota นะครับ ตัวนี้ทุกคน Fortuner Legender นะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะ น่าจะเป็นรถที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบเหมือนกัน ราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พัน บาทนะ ก็คันที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นสีขาวนะ การตกแต่งต่างๆก็จะเป็นแบบ two-tone นะเนี่ย ตัวถังสีขาวเนี่ย พวกชายด้านล่าง กันชนด้านหน้าอะไรตรงนี้เป็นสีดำ นี่โลโก้ Toyota นี้ก็ออกแนวแบบสีดำด้านๆนิดนึงนะ ตรงนี้ ไฟตัวนี้ด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวพาชมรอบๆคันคันนี้กัน แล้วก็มาตรงล้อคันนี้เนี่ย ตัวรุ่นนี้เนี่ยล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ สี two-tone ก็ล้อเลยดูมีขนาดใหญ่ดูเต็มดี คันนี้ดูเข้ากับ body ตัวรถนะ body ค่อนข้างจะขนาดใหญ่ นี่กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมาให้นะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย นี่คันนี้ ภายในดูดีเลยนะ เนี่ย ตรงประตูเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะ เนี่ยบริเวณหนังต่างๆเนี่ย แต่ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบพลาสติกธรรมดาเนี่ย ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็น soft touch สวยดี นี่เดี๋ยวดูออกแบบภายในห้องโดยสารหน่อยนะฮะ ก็เบาะคันนี้เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าอยู่แล้ว เนี่ย เบาะไฟฟ้าจะอยู่บริเวณนี้นะ อ่า การออกแบบเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีขาวสีดำอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลตรงกลางมาให้ด้วย แต่เบรกมือเนี่ยก็จะไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่ ตัวพวงมาลัยนะฮะก็ multifunction อะไรอย่างนี้ ทั่วไปเลย นี่ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาเดินเล่นกันได้นะครับ ที่บูธ Toyota เนี่ยงาน Fast Auto Show Thailand เนี่ย อ่า เดี๋ยวปิดประตูก่อนนี่ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันหน่อยนิดนึงนะ การดีไซน์ด้านท้ายก็ดูดีเลยนี่นะฮะ ที่บอกไป สองจุดแปด ฮะ Legender นะ นี่การตกแต่งนะสีดำนะ ดูดุดันมากตรงนี้มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ นี่ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม มีเซ็นเซอร์ ห้า จุดนะ นี่ก็สเกิร์ตด้านล่างสีดำ ดูดีเลยดูดี เก็บของด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ ที่เปิดจะเป็นแบบไฟฟ้านะคันนี้ ก็สักหน่อยนะครับ รถราคาล้านเก้านะครับ ที่เปิดก็ต้องไฟฟ้าแหละครับ จังหวะนี้ แล้วก็พื้นที่เนี่ยมันก็เก็บของนิดหน่อยแหละ พื้นที่ด้านหลังแต่ว่าเนี่ยสามารถพับได้ ซึ่งการพับเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์นะของเขาเลยของ Toyota Fortuner เนี่ยอ่า เนี่ยก็จะเป็นเก็บด้านข้างอย่างนี้อยู่เนี่ย ก็พอพับแล้วก็ถือว่าเก็บของได้เยอะขึ้น เพราะว่าด้วยความที่เบาะเนี่ยมันก็ขยับออกไปอยู่ด้านข้างนะแต่มันจะกินพื้นที่ด้านข้างแทน แต่ก็เนี่ยก็ยังเก็บของได้อยู่ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถ้าเอาลงก็นี่ฮะปกติเลยอ่ะ อ่านี่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ ปิดท้ายไฟฟ้านะนี่ มาครับมาดูคันที่สองกันนะ ตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Majesty นะ ก็เป็นรถ เอ็ม พี วี นะนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยทั้งคันเลย ความยาวคันนี้ค่อนข้างยาวเลยประมาณห้าเมตรสามนะ ซึ่งจุดเด่นคันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ พื้นที่ภายในอะไรอย่างเงี้ย มากกว่านะ ภายนอกเนี่ยดีไซน์มันจะเหลี่ยมๆอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะเป็นรถตู้นะ เดี๋ยวลองขึ้นมานั่งกันนี่ อ่า นี่ เบาะตรงกลางนี่ก็ นั่งได้จริงเลยนะ แล้วเบาะเนี่ย นั่งสบายด้วย ซึ่งบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรถตู้เลยนะฮะ ในเรื่องของเกียร์ตำแหน่งการวางต่างๆ position นะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นซื้อไปแล้วเป็นคนนั่งนะอาจจะไม่ได้ขับเองเนาะมีคนขับรถมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเบาะด้านข้าง โอ้ เนี่ยเออ นั่งสบายเลยอะเบาะด้านข้าง ดีครับดีแล้วก็มี ม่านบังสายตามาให้ด้วย ซึ่งฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็ปรับใช้ได้นะเนี่ยสมมุติแบบเนี่ยอยากแบบพักขาพิงขาอะไรต่างๆเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าไม่ใช้ก็พับลงไปได้นะฮะ นี่ การดีไซน์เบาะอะไรอย่างงี้ก็ สวยดีเบาะอะไรเงี้ยนั่งสบาย นี่ legroom headroom เนี่ยเหลืออยู่แล้วนะ เพราะผมคิดว่าเบาะนี้มันปรับลงมาลึกนิดนึง ยังไงก็น่าจะมีเหลือให้ใช้งานกันเยอะนะฮะ ตรงนี้มี Type C มาให้ด้วยบริเวณนี้ นี่ Type C นะ สองช่องตรงนี้ อืม ก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทนะคันนี้ ก็ถือว่าโอเคแหละฮะ เป็นราคาจากการนำเข้าด้วยเนาะ มีการเสียภาษีมีอะไรเข้ามา ไปดูกันต่อว่าภายในบูธเนี่ยจะมีรถอะไรกันอีกบ้างนะ โอเคนะครับ ภายในบูธเนี่ยก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะ มีตัวของ Prerunner เนี่ยก็มีตัว Z Runner เนี่ยก็เอามานะครับ ซึ่งในกลุ่มของรถที่เป็นไฮบริดเนี่ย Corolla Cross Yaris Cross เนี่ยก็มีตัวรถ Eco Car เองเนี่ยอย่างพวก Yaris Ativ อะไรเงี้ยก็มีมาโชว์หมดนะครับ ก็ในเรื่องของโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่บูธนะครับสำหรับใครเนี่ยที่สนใจนะครับในรถของ Toyota นะครับ ครับมาต่อที่บูธ MG นะครับ นี่มาดูคันนี้เลยของดี MG เลยคันนี้ เอ็ม จี โฟร์ Electric นะ อันนี้ก็เป็นตัวประกอบไทยนะครับ ก็ตัวนี้ราคาเริ่มต้นของมันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ แต่ว่าตัวด้านหน้าคันนี้ที่จอดอยู่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นรุ่นกลางของเขา มันจะมีราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ระยะวิ่งเนี่ยการชาร์จเนี่ยความจุแบตเขาเนี่ย สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาวนะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะ เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะคันนี้ แล้วมีตัวท็อปขึ้นมาอีก ความจุแบตเตอรี่ก็จะเพิ่มขึ้น มันจะเป็น หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว ระยะทางการวิ่งก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะ เป็น ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร นี่ก็เดี๋ยวพาชมคันนี้กันหน่อย คันนี้การดีไซน์อะไรเงี้ยสปอร์ตเลยเนี่ย พวกไฟอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมี detail ความสปอร์ตความโฉบเฉี่ยวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับคันนี้ ล้อคันนี้เป็นล้ออลลอยนะขนาด สิบเจ็ด นิ้วเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ชอบในรถคันนี้จริงๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ภายในนะ ที่รู้สึกว่าเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยนะคันนี้ นี่ การดีไซน์ภายในเนี่ยเบาะเนี่ยตรงกลางนะมันจะเป็นเหมือนแบบเบาะผ้านิดนึงอะไรเงี้ย แต่มันก็จะ ด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นหนัง แต่สีจะสวยสีเทาอย่างเงี้ยมันจะมีสีส้มสีอะไรตัดเข้ามาเนาะเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยหัวตัดท้ายตัดไม่มีก้านด้วย มีหน้าจอดิจิตอลมาให้ หน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ย ค่อนข้างจะสวยนะ กราฟิกของเขาเนี่ยดูดีเลย ตัวที่ผมเคยลองขับไปนะครับ ที่ลองชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยไปกลับนครนายกเนาะคลิปนั้นก็สามารถไปดูกันได้นะ นี่ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้มีแอร์แถวสองมาให้ แต่แอร์คันนี้เย็นก็เปิดเพิ่มมาจากด้านหน้าได้นะฮะ แล้วก็ การดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยคือสวยมาก เป็นจุดเด่นเลยนะคันนี้ ผมชอบมากการดีไซน์ด้านท้ายแล้วก็นี่ตัวนี้ฮะ มันจะช่วยในเรื่องของ aerodynamic ต่างๆนะ ก็ถือว่าดูดีดูดีคันนี้ เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะ ใครที่แบบอยากเล่นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เอ็ม จี โฟร์ คันนี้ขับดีนะครับ ขับดีขับหนึบขับสนุกใช้ได้เลยคันนี้ มาลุยกันต่อที่บูธ Honda นะครับ ก็บูธ Honda เนี่ยจะมีรถไฮไลท์บนเวทีนะ จะเป็นในตัวของ Honda Accord นะ ก็จะเป็นสีดำคันนี้เอามาโชว์เป็นรถไฮไลท์เนี่ยด้านบนเวทีเลย แต่เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้กัน น่าจะเป็นรถที่น่าสนใจหลายคนสนใจนะ เป็นตัว Honda City นะครับ อันนี้ คันนี้จะเป็นตัวแบบซีดานนะ จะไม่ใช่ตัวแฮชแบ็กก็รุ่นนี้จะเป็นตัวของ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ซึ่งตัว Turbo เนี่ยประหยัดน้ำมันเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว อี เอช อี วี ของเขานะ คือ อี เอช อี วี ของ Honda เนี่ยค่อนข้างจะประหยัดแล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้ว อันนั้นก็จะเคลมอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยไว้สูงเลย ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าในตัว หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยที่เป็นเทอร์โบเนี่ยก็เคลมไว้สูงอยู่นะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าดูดีเหมือนกัน คันนี้ก็เนี่ยเป็นตัว อาร์ เอส ละ ก็คือตัวท็อปจะได้ชุดแต่ง อาร์ เอส มา ตัวถังสีขาวนะครับเนี่ย มีการตกแต่งอะไรต่างๆเป็นสีดำนะ นี่ ชายด้านล่างด้วยนี่ตรงนี้ เป็นลวดลายคาร์บอนนะตรงนี้ สวยงามดีนะฮะ เท่ดี แล้วตัวล้อเนี่ยคันนี้ก็ เท่ดีนะครับ เป็นล้อสีดำแบบ piano black นะครับคันนี้ นี่ตัวถังด้านข้างนะ ก็จะมีการตกแต่งอะไรมาเรียบร้อยแหละ เรื่องกระจกมองข้างอะไรต่างๆนะฮะนี่ ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ ระบบเกียร์ก็เป็น ซี วี ที นะ มิติตัวถังเนี่ยคันนี้ เนี่ยความยาวเนี่ย สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ความสูงเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะ อ่า แล้วก็ที่บอกไปเนี่ย เคลมอัตราประหยัดน้ำมันไปที่ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับคันนี้ อ่า นี่ด้านท้าย อู้ด้านท้ายสวยมาก เนี่ยโลโก้ อาร์ เอส สีแดงนะเนี่ย มีสีดำมาให้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นลวดลายแบบคาร์บอนนะฮะ นี่ ดูดีอ่ะ ชอบมาก ยิ่งซิตี้เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมอ่ะเคย test ไปแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ ชอบอยู่พอสมควรนะฮะ มาดูที่เปิดท้ายรถกันนะ นี่ แต่ว่าเปิดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะ นี่พื้นที่เก็บของด้านใน เก็บของได้เยอะหน่อยนะครับ ตัว สี่ ประตู ก็เก็บได้เยอะเหมือนกัน คือตัวแฮชแบ็กเนี่ย ข้อดีของมันคือเวลาเก็บของเนี่ย มันจะไม่ได้มีบริเวณนี้มาเกี่ยวข้องเนาะ มันทำให้เก็บของที่มีชิ้นใหญ่ๆชิ้นสูงๆเนี่ยได้ง่าย แต่เนี่ยตัว สี่ ประตูก็ถือว่าเก็บได้ลึก ก็ถือว่าใช้งานได้อเนกประสงค์เหมือนกัน เป็นรถหนึ่งคันที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่อ่ะ ก็ในตัวของบูธ Honda เนี่ย line up ก็จะมีอีกหลายรุ่นนะ ซี อาร์ วี อ่ะมีมาเหมือนกัน Honda เอช อาร์ วี ก็มีมา ดับเบิลยู อาร์ วี ก็มีมาตัว หนึ่งจุดห้า ของเขานะ ก็ถือว่ามีมาให้เลือกหลากหลายเลย ใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันนะครับที่บูธ Honda แต่ว่าในตัวของค่ายจีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเข้าร่วมนะครั้งนี้ใน Fast Auto Show ครั้งนี้ก็ตัววูหลิง มีการเข้าร่วมนะฮะ ตัวของฉางอันเนี่ยก็มีมาให้เป็นตัวเลือกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อเลยครับ มาต่อที่บูธซูซูกินะครับ ตอนนี้ก็มีมา สี่ คันนะที่เอามาโชว์ตอนนี้ที่เห็นก็เป็นตัวหลักๆของเขาอยู่แล้วแหละ จะมีตัวของ Celerio นะฮะ Suzuki Swift อันนี้เป็นตัวแต่งด้วยนะ แล้วก็มีตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะ ตัว เอ็ม พี วี ของเขากับตัวของ Ertiga Smart Hybrid นะครับ ในตัว เอ็ม พี วี ทั้งสองรุ่นเนี่ย เอ็กซ์ แอล ทั้ง Ertiga เนี่ยจะเป็นตัวของ Smart Hybrid ของเขาทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาชม Suzuki Swift คันนี้กันก่อนนะ นี่ก็มีการตกแต่งพิเศษนะ คันนี้ก็ดูเท่มากเลย นี่ ตัวรถเป็นสีเทาเนาะ นี่สเกิร์ตอะไรต่างๆ ด้านล่างเป็นสีดำตัดกับลายสีแดงเนาะ โลโก้ก็มีการปรับแต่งใหม่เป็นลวดลายคาร์บอนนะบริเวณนี้ ดูดีเลย แต่งอันนี้ดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้น คือรถของซูซูกินะครับ ด้วยการดีไซน์อะไรต่างๆของมันเนี่ย มันสามารถฉีกออกไปได้หลาย way เนาะ อยากตกแต่งให้มันน่ารักก็ได้ อยากให้มันออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยมันก็ทำได้เหมือนกันนะ เนี่ย กระจกมองข้างครับ ก็เป็นลายคาร์บอนนะอันนี้ ก็ล้อแม็กอะไรก็มีการตกแต่งใหม่เนาะ นี่ ดูดีครับคันนี้ ใช้ได้เลย ปีกก็มีการติดมาให้นะ ก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะฮะนี่โอ้ไฟท้าย เหมือนมินิเลยเหมือนไหม <laughs> ผมว่าเหมือนนะเนี่ยอันเนี้ย ไฟท้ายได้เหมือนมินิมากนี่ฮะสเกิร์ตอะไรด้านล่างนะตกแต่งสีดำเป็นลวดลายสีแดงนะเข้าเข้าเข้ากับตัวรถก็นี่คันนี้ก็จะเป็นตัวของ Celerio นะฮะก็เป็นการตกแต่งแบบน่ารักน่ารักรถคันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบความคุ้มค่าอะไรต่างๆนะเพราะว่าราคาตอนนี้มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยไม่ถึง สี่แสน บาทแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ราคาพิเศษนะครับป้ายที่ติดไว้เนี่ยก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะเริ่มผ่อนต่อเดือนเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผ่อนนานสูงสุดเนี่ยเก้าสิบเก้า เดือน โอ้โหเรียกว่าได้ผ่อนกันจนใช้รถหมดไปไม่รู้กี่รอบก็ผ่อนได้ยาวๆนะครับราคาเดือนหนึ่งไม่ถึง สามพัน บาทนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ หารถที่มันเน้นใช้งานหาความคุ้มค่าเป็นหลักนะอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกนิดนึงเป็นตัวของ เอ็ม พี วี บ้างนะฮะเพราะมีรถนิดเดียวนะก็พาดูให้ครบไปเลยตัวนี้ก่อนเลย เป็นตัวของ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะตัวที่เอามาโชว์ก็จะเป็นตัวสีใหม่ของเขาด้วยที่ได้ปรับในตอน Minor Change ไปนะฮะเนี่ยการดีไซน์ต่างๆก็จะดูแบบลุยๆขึ้นมานิดนึงคันนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์นะฮะสองตัวตรงนี้ การดีไซน์อะไรก็โอเคนะคันนี้คือมันเป็นรถเน้นใช้งานนะครับเนี่ยพื้นที่ภายในอะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้งานได้ดีมีแอร์แถวสองมาให้คือฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้สวยหรูนะแต่ว่า โดยพื้นฐานแล้วอ่ะสิ่งที่เราต้องใช้มันมีครบนะฮะ Android Auto Apple CarPlay อะไรอย่างเงี้ยหน้าจอดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยมีมาให้เหมือนกันอันนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นตัวของ Ertiga นะคันนี้ ไอ้ตัว Ertiga เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น อยู่แล้วในเรื่องฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นในการออกแบบดีไซน์ด้านในนะพื้นที่แถวหนึ่งแถวสองอะไรเงี้ยฟังก์ชันอะไรค่อนข้างจะคล้ายกันแต่การดีไซน์ด้านนอกเนี่ยมันจะต่างกันหน่อยตัวของ Ertiga เนี่ยมันจะดูมีความ luxury กว่านิดนึงจะดูมีความหรูหราขึ้นมาหน่อยหนึ่งในตัวของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยจะดูแบบสายลุยอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับ กันต่อที่บูธ Mitsubishi นะครับก็อยู่กับคันนี้เลยเป็นตัวของ Xpander นะฮะจะเป็นตัว เอช อี วี ของเขาจะเป็นตัวแบบ Full Hybrid ด้วยนะคันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะเป็นรถ เอ็ม พี วี เหมือนกันแต่ของ Suzuki เมื่อกี้ที่พาดูกันไปเนี่ยจะเป็นเหมือน Mild Hybrid แต่ว่าของ Mitsubishi เนี่ยจะเป็น Full Hybrid เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็นี่นะฮะเป็นระบบ เอช อี วี นะครับก็เครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งจุดหก นะเนี่ยพละกำลังรวมมอเตอร์หนึ่งร้อยสิบหกแรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะมิติตัวถังนะครับนี่ความยาว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรและความสูงเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรความสูงก็ถือว่าใช้ได้นะนี่การดีไซน์ภายใน ดูดีเลยการดีไซน์ภายในคันนี้นะครับ ก็ในเรื่องของหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะ ก็จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะ นี่พวงมาลัยอะไรต่างๆดูดีเลย คันนี้ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ตัวของหน้าจอทัชสกรีนเนี่ย ตรงนี้ก็ จะเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับ อ่า ก็ขนาดถือว่าใช้งานได้จริงแหละฮะ ขนาดไซส์นี้ไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปเนาะ ก็ถือว่ามองเห็นไม่ได้เล็กจนแบบมองไม่เห็นอะไรมากมายเนาะ ก็เบาะหนังแล้วก็ธรรมดานะฮะ เป็นสีดำ นี่การดีไซน์ เดี๋ยวนี้การตกแต่งจะเป็นแบบ two-tone ค่อนข้างเยอะนะ รถสมัยเนี้ย ด้านท้ายมีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะฮะ นี่โลโก้ เอช อี วี ของเขานะ นี่ตรงนี้ อ่า นี่ ด้านท้ายยังไม่ได้ปิดแบบไฟฟ้านะ การปิดแบบ manual อยู่ นี่ที่เก็บของก็ใช้ได้นะครับ เก็บของอะไรได้ นี่ ด้านล่างก็เก็บอุปกรณ์เก็บของอะไรเพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะ นี่ นี่เบาะก็เป็นดึงแบบนี้ธรรมดานะ ไม่ใช่ก็ ดึงดึงกลับขึ้นมานะฮะ นี่ อ่า นี่นะฮะ แล้วก็ภายในตัวบูธเนี่ยมันก็มี รถอื่นๆของเขาแหละที่ขายหลักๆนะ ตัวของ Mitsubishi Titan เนี่ยก็มีมาให้นะ คันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปเนาะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้ ตัว Pajero ก็มี และตัวรถเล็กเขาก็มีนะ ตัว Attrage นะฮะ ก็มีการนำเข้ามาโชว์เหมือนกันภายในงานเนาะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถแวะมาได้กันนะครับ ที่บูธ Mitsubishi นะ ในงาน Fast Auto Show เนี่ย ก็ลองมาสอบถามโปรโมชั่นอะไรกันได้นะ ครับมาต่อที่บูธ isuzu นะครับ เดี๋ยวมีคนมาพูดด้วยหน่อยนะครับ
ได้
จากพี่โต้งนะครับ อ่าพี่โต้งมาจากไหนพี่
ทีมอเตอร์ทิป ดอท คอม ครับ ฝากด้วยครับ
อ่าก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยนะในตัวของ Isuzu Mu X นะครับ เพราะว่าก็ได้มีการเปิดตัวไปแล้วแหละ เราเคยพาชมไป preview กันแล้ว ซึ่งด้านหน้าเราเนี่ยเป็นตัวเป็นรุ่นท็อปใหม่นะพี่โต้ง คือเพิ่ม line up จากเดิม
ใช่ ใช่
ตัวเนี้ยก็
เพราะรุ่นนี้เขาต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของ Isuzu นะ ที่เขามาทำรุ่น อาร์ เอส
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมี
อ่าปกติหน้าตาก็จะแบบเรียบๆหน่อยนะแต่ไม่ค่อย่มีอันเนี้ยคือเหมือนออกจาก
ใช
comfort zone เหมือนกันดูสปอร์ตเลย
เปลี่ยนเลยดูชุดกระจงกระจังแล้วดิ
คือเปลี่ยนลุคเลย
เห็นไหม
ก็ชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สี
ก็จะเป็นตัวแบบ อาร์เอส
ใช่
เหมือนกัน แต่ว่าอย่างพวก อาร์ เอส ที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยบางทีจะเป็นแบบสีแดงสีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนสีเลมอน
สีเขียว นี่
อ่า
นะ
ดูดีเลย
แล้วสีตัวรถอะเป็นไง
เป็นสีเทา
สีใหม่
ก็ชื่อว่า Eiger Grey นะสีนี้
ใช่ ไอเกอร์เก
พี่โต้งชอบไหมสีนี้
เฮ้ย พี่ว่ามันดูดูสปอร์ต
เออ
มันจะเกิน พี พี วี ไปแล้วอ่ะ มันจะดูไปอีกขั้นแล้วอ่ะสีเขาให้สีดี
เออ อืม
พี่ว่าใช้ได้เลย
ชุดแต่งอะไรต่างๆก็สีดำนะฮะ
แล้วดูดิ ดำเงาเป็นหลักครับเขาจะใช้ชุดดำเงาเป็นหลัก
อืมสมัยนี้
แต่ว่าที่อีกอีกจุดหนึ่งที่พี่ชอบคือช่องดักลมเนี่ย รีดอากาศของเขาเนี่ย อากาศมันสาดเลยนะดูด้านข้างนะ
อืม
มันจะดูทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นนะ
อืม
เออนะ
ไฟตัดหมอกมีมาให้นะฮะ
ใช่มีมีใช่
ตรงนี้ตามปกติ แต่ว่าสมัยเนี้ยมักจะตกแต่งเป็นแบบว่า
มีเซ็นเซอร์ด้วย
two-tone กันซะเกือบซะเยอะเพราะมันสวยอ่ะเซ็นเซอร์เมื่อกี้ที่พี่โต้งบอกเซ็นเซอร์มีมานะก็หน้าสี่หลังสี่
ใช่ ใช่
แถมในตัวท็อปเนี่ยรุ่น
แปดจุด
อาร์ เอส เนี่ยเพิ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย
ชัดไหมวันนั้นที่ไป preview กัน
ชัด
อ่านี่ครับไปดูในตัวรถถือว่าชัดเลย
ก็เรียกว่าไม่ได้ติดมาเฉยๆ <laughs> ติดแบบใช้ได้จริงอันนี้อืม
ใช่แล้ว ตัวช่วยถอยหลัง
อืม
จากเมื่อก่อนแค่เตือนตอนนี้ไม่เตือนแล้วนะเบรกให้ด้วยถ้าตรวจสัญญาณตรวจจับว่ามีรถมาจากซ้ายขวา ตัวรถยังจะเบรกให้เลย
อ่าก็ถือว่าแจ๋ว
อื ม
เครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมนะพี่โต้งอันนี้
แจ๋วนะ
สามจุดศูนย์
ใช่
ดี ดี ไอ นะฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะในตัวเริ่มต้นต่างๆที่เป็นพวกตัว Active อะไรเงี้ยก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็เป็นระบบขับสองล้อหมด
แล้วสิ่งที่ได้มาอีกอย่างคืออะไรในรุ่นนี้ที่เขาเพิ่มมา เอ ดี เอ เอส เพิ่มระบบ
เอดาเพิ่มห้ารายการ
อ่าเพราะว่าคือนี้ปรับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วไง
อ่าเป็นอี
ในตัวนี้
พี เอส ละ
ใช่ก็เลยใส่ เอ ดี เอ เอส เพิ่มขึ้นมาได้โอเคนะ
อ่ะเดี๋ยวไปชมภายในกันหน่อยดีกว่าอ่ะ
อ้าวได้เลย
คุยกันภายนอกเยอะแล้วนะฮะนี่ อ่านี่ฮะการออกแบบภายในนะคือตัวเนี้ยมันก็จะมีความสปอร์ตขึ้นอย่างที่บอกไปการเดินได้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะพี่โต้เหมือนที่เป็นโทนใหม่เขาอะ
พี่ชอบนะ เออถ้าโดยส่วนตัวพี่ชอบในการที่เขาเลือกใช้สีเขียวแบบเลมอนนี่ของเขานะมันทำให้มันดูแบบดูเท่มันตัดกับสีดำแล้วมันดูเด่นเลยนะ
อืม
แล้วเบาะก็เป็นทรง bucket seat นะพี่ว่าปีกค่อนข้างใหญ่
อืมมันก็จะหุ้มตัวนะพี่ถ้าปีกใหญ่อย่างนี้
และ ใช่ คือคนตัวใหญ่ๆอย่างพี่เนี่ยนั่งสบายเลย
อุ้ยระดับพี่โต้งผอมเพรียวเท่าไรไปใหญ่
ท้วมๆ
อ๋อ ท้วมท้วม
<laughs> แล้วเบาะเขาเป็น Coolmax นะ
อ่า
ไม่อมความร้อนไม่สะสมความร้อนนี่
อืมถือว่ามีอะไรเด่นอีกไหมเนี่ยภายในก็หน้าจอกลางอะไรก็เป็นดิจิตอลตามปกตินะฮะหน้าจอแซมของการขับขี่ก็เป็นแบบดิจิตอลเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่แล้วอีกอย่างที่เพิ่มมา Ambient Light เห็นไหมครับ
อ่ามี ambient light ด้วยใช่ใช่ลืมไปเลย
ในรุ่นนี้เขาจะมี Ambient Light มาให้นะไม่ธรรมดาบอกให้นี่มี Ambient Light มาให้ถือว่าสวยงาม
อืม
เบาะแถวสองก็พับแบบ One Touch ดึงทีเดียว
ดึงทีเดียวจบเลย
ใช่แล้วเบาะเขาจะตั้งขึ้นมันก็จะง่ายในการที่คนจะขึ้นแถวสามก็จะสะดวกในการที่จะปีนขึ้นไป
อืม อ่า
อ่า เนี่ยฮะแล้วที่สำคัญคือถ้ามีเป็นของทรงสูงก็ตั้งได้เหมือนกัน
ภายในก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายรถกันอ่า เดี๋ยวด้านท้ายรถยังไม่ได้พาดูอ้าวพี่โต้งเจอกันอีกแล้ว
อ้าว
อ้าว มาฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิด
อ้าวทำไมโอ้โหทำไมมีอะไร
ไฟดูไฟเห็นไหม
อ่า อ่า
ไฟท้ายดีไซน์ใหม่โอ้โห
อ่าดีไซน์ใหม่ด้วยอันนี้
เฮ้ยแต่นี่สองจุดนี้เขาเป็นเขาบอกว่าเขาออกแบบใหม่หมดนะสวยสวย ใช่
ด้านหลังก็เซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่เก็บของด้านท้ายนะอันนี้คือพับหมดแล้วนะแถวสามแถวสองเนี่ยยาวเลยดีนะพับและเรียบด้วย
อันนี้เป็นเสน่ห์ของเขาเลย
เออ
ทุกรุ่นของเขาจะเป็นสไตล์นี้เลย
เออ
พับแล้วมันเรียบไปเลย
อืม
แค่แถวสามกับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยแค่พับลงไปเนี่ยมันเรียบเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าพับต่อไปถึงนู่นก็เรียบไปเหมือนกัน
โอเคก็จะประมาณนี้ท้ายไฟฟ้าปิดท้ายไฟฟ้านะฮะอันนี้อ่า
ใช่ ใช่เรียบไป
มากันที่บูธสุดท้ายนะครับ มาอยู่ที่ GWM นะครับ ก็บูธนี้จะมาเน้นในเรื่องรถไฟฟ้ากันหน่อยนะ แต่บอกเพิ่มนิดนึงก็คือเราเนี่ยพาชมในตัวของบูธหลักๆนะ แต่มันก็ยังมีค่ายอื่นๆเนี่ยมาร่วมอีกที่บอกไปนะเป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะ มี Volvo ด้วย แล้วก็จะมีโซนที่เป็นรถมือ สอง ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเดินค่ายหลักๆประมาณนี้เนาะ ตัวด้านหน้าเราวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Ora Good Cat นะครับ เป็นตัว จี ที นะรุ่นท็อปของเขาแล้ว ผมชอบหน้าตาคันนี้มาก มีล้อแม็ก การดีไซน์ สีดำสีเหลืองอะไรเงี้ยผมว่าเออ มันดูสวยดีนะ เนี่ยราคาตัวนี้ก็หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มีโปรโมชั่นด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือนนะ พร้อมช่วยผ่อนมูลค่าสูงสุดเนี่ย เก้าหมื่น บาท อ่ะใครสนใจอะไรยังไงก็ลองดูนะ ก็ระยะทางการวิ่งคันนี้เนี่ยหนึ่งการชาร์จเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้สูงเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวจะพาดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นตัว Ora ศูนย์เจ็ด นะ จะเป็นตัว Long Range อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่ออกมาเป็น Long Range เอา Ultra นะครับ ตรงนี้ ก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ก็มีดอกเบี้ยด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ฟรี จี พี เอส นาน ห้า ปี แล้วก็ฟรี GWM Home Charger นะครับ พร้อมติดตั้งด้วยคันนี้ แต่ว่าก็มีการเพิ่ม line up เข้ามานะ ให้มีทางเลือกอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะอันเนี้ยเดี๋ยวดูการดีไซน์ภายในกัน อ่าเนี่ยคือภายในของ Ora เนี่ยค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยหน้าจอกลาง แผงคอนโซลตรงกลางเนี่ย จะครับสวยมากเหมือนรถยุโรปเลย คล้ายๆ Porsche นะครับ ถ้าพูดกันให้ใจง่ายๆ เบาะหนังอะไรต่างๆดูดีเลย ดูมีความสปอร์ต ผมก็มีคลิปรีวิวตัวของ Ora ศูนย์เจ็ด อยู่นะ แต่จะเป็นตัวรุ่นท็อปนะฮะ จะเป็นในรุ่น Performance นะ อ่า อันนี้จะเป็นตัวรองลงมา แต่ว่าเป็น line up ใหม่ของเขา เป็น Long Range Ultra นะ ตรงนี้ ดูดีเลยใช้ได้นะ อ่า ก็พาชมงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็มาร่วมงานกันได้นะ วันที่ สาม กรกฎาคมถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็งานนี้เข้างานฟรีด้วย ไม่ได้มีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะ แต่ว่าเมื่อกี้อาจจะไม่ได้พาเดินครบทุกส่วนนะ เอาเป็นว่าเหมือนเราแค่เก็บบรรยากาศรวมๆภาพรวมต่างๆ มาให้ดูแล้วกันเผื่อใครที่สนใจเนี่ยก็จะได้มาร่วมงานกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปดูงานอะไรอีก หรือว่าจะรถรุ่นไหนเนี่ยมารีวิวให้ดูกันเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย